มาลองกันหน่อย เอ่ยเอ่ยเออเฮ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยโคตรโคตรอร่อยชนนี้โอ้โหลงล่างเจ้าโอ้โหรับหอกให้เจ้าปะฮือ นี่ไงดีแหละครับผมโดดโดดใส่เลยอย่าเฮ็ดมูคอย โอ้ยหลายอีหลี หลายอีหลีปึ๊บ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 เกือบตายครับ
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเตยสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ
โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะเกมนี้ก็เป็นเกมแรกนะครับผมในการที่ หยิบเซฟิสมาแล้วเจอ Dirak ที่โดน nerf ไปแล้วนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมผมอยากจะบอกว่าการโดน nerf ครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนที่เป็น main Dirak เลยนะฮะก็ว่าได้นะครับผมที่เขาเนี่ยเอา mana เปลี่ยนเป็นเลือดเนี่ยออกไปเลยนะฮะปกติผมเล่นเซฟิสเนี่ยผมจะเกลียด Dirak มากๆตรงที่ผมโดดใส่มันแล้วมันไม่ตายในชุดเดียวท่านผู้ชมมันจะมี mana แบบว่าเหลือแบบติดนึงแล้วก็เราก็แบบ damage ขาดในช่วงนั้นน่ะท่านผู้ชมแต่ณตอนนี้เนี่ยโอเคเราสามารถเอาเซฟิสหรือว่าตัว assassin ตัวอื่นเนี่ยมาแก้ทาง Dirak ได้แล้วนะฮะโอเควันนี้เราเจอ Dirak นะฮะมันหลุดมาแต่ณขณะนี้ใน rank con เนี่ยนะฮะผมก็ว่า Dirak แบบนานๆจะหลุดเหมือนเดิมนะมันยังเป็นตัวที่โดนแบนเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า ulti เนี่ยยังเป็น skill ที่โล่กลางแล้วแบบโอ้โห carry นี่รำคาญมากเหมือนเดิมนะฮะคือมันแบบจุดเด่นมันอยู่ที่โล่กับ skill หนึ่งเนาะ <laughs> โอเคไอ้ mana เปลี่ยนเป็นเลือดนี่เหมือนของแถมนะฮะมาฟาร์มไปนะครับผม อุ้ย buff หายเอ้ย buff หาย พระเจ้า buff โอ้โหอยู่ตรงนี้ โอ้โหสลิม เฮ้ยสลิมอ๋อสลิมไม่ได้ป่านี่หว่านะครับผมเราเจอ Dirak แล้วนะฮะโจทย์รักเฮ้เฮ้สวัสดีครับเพื่อนยังไงครับพ่อหนุ่มหัวเหลืองเหลืองเหมือนสีกล้วยเลยนะเรานี่สีแดงแต่นายนี่สีเหลืองเอาเดินแบบนี้บึ้มปั๊บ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 อุ้ย อุ้ยยังยังมาลองกันหน่อยเอ่ยเอ่ยเออตายทันที <laughs> โอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไม่ตายนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เขาจะไม่ตายนะเขาจะแบบว่าเหลือติ่งหนึ่งแล้วก็บางทีอาจจะรอดได้เลยนะ อุ้ยช็อตนี้แก๊งรัวๆครับผมไปสลิมน้อยกระต่อยหอยสังโดดอุ้ยไม่โดนเปิ๊บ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  skill สองอยู่เออเพื่อนตามต่อได้สวยครับ เอาแค่นั้นครับผมฟาร์มเรื่อยๆฮะเซฟิสโอ้โหบอกเลยว่าถ้ามัน snowball ได้เนี่ยมันเป็นตัวที่โหดมากนะฮะ มังกรนี่เพื่อนครับผมเป็นป่าที่ดีไม่มังกรเกมนี้ต้องสีม่วงวะท่านผู้ชมไม่แน่ใจ ไม่รู้เหมือนกันเนาะแล้วผมจะตั้งคำถามทำไมเนี่ยโชะปั๊บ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 โชะโชะวิมานาหมดฟาร์มไปเลยด้วย ultimate ultimate ที่รวดเร็ว cooldown skill ที่สุดยอดมากๆเร็วดุจสายฟ้าฟาด เราเจออีกแล้วฮะ Dirak ครับผม บอกเลยว่าถ้าเราโดนโดดทุยโดนโดดเยอะ <laughs> โดดโดนนี่คือตายได้เลยนะ เฮ้ยยะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยโคตรโคตรอร่อยช็อตนี้ โคตรอ้าวสลิมติด ติดแล้วครับ flicker ไปแล้วครับผมโอ้โหช็อตนี้ <laughs> พ่อหนุ่มซีเนียลบอกเลยว่ากันเพื่อนไม่ทันฮะ ปั๊บแดงมีอืมสวยงามปั๊บ รีบเลยฮะรีบเลยฮะ รู้ว่าอุ้ยมีดักมีดักเยอะมาก มีดักเยอะแล้วไงแล้วไงผมถึกมากสู้หน่อยสู้หน่อยสวยสวยที่จุดจุดจุดโอ้โหโดนอะไรบ้างโดนอะไรบ้างเข้ากลางโล่แล้วบอกเลยว่าเรากระโดดข้ามโล่ได้ ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่นอุ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยยังได้อยู่นะได้อยู่นะต่อได้ครับต่อได้ครับต่อได้ครับ <laughs> เฮ้ย อยากมี ulti จังเลยนี่โอ้โห skill หนึ่งก็แรงนะท่านผู้ชมเซฟิสเนี่ยบอกเลย skill หนึ่งนี่แรงพอๆกับตอนที่ ulti เสียบเลยนะฮะ มา ใช้ดีๆได้ kill ได้นะครับผม ลุย อุ้ยโอพ่อหนุ่มโอ โอเมน <laughs> ไม่ใช่โออื่นนะโอเมนโอเมน โอเมนเออโอเคก็แค่นี้ครับผมผมก็สอนหลายคลิปแล้วนะครับผม combo ที่ถูกต้องถ้าคนที่แบบไม่ช่ำนะฮะไม่ช่ำนะผมแนะนำให้พุ่งหนึ่งไปก่อนแล้วเสียบนะครับผมอ่าเสียบแล้วก็ฝั่งศัตรูเนี่ยจะ slow นะครับผมแล้วก็เราค่อยใช้ ulti ก็ได้นะท่านผู้ชม นะ มันจะเป็นอารมณ์แบบว่าพุ่งเสียบแล้วค่อย ulti นะครับผมอันนี้สำหรับคนที่เน้นชัวร์นะฮะซึ่งส่วนมากผมก็ใช้นะ combo นี้นะฮะผมไม่ค่อยเปิดด้วย ulti เนาะ <laughs> ผมจะพุ่งก่อนพุ่ง skill หนึ่งแล้วค่อย ulti นะฮะอ่ามันจะง่ายกว่านะในมุมมองของผมนะมันจะช่วยให้เล่นง่ายมากปึ๊บเป็นเทคนิคดีๆเลยก็ว่าได้นะฮะ ยังไงโอเมนอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันโอเคพุ่งหนึ่งก่อนชึบ ปึ๊บปั๊บเนี่ยฮะเขาจะติด slow แต่ไม่น่าตายนะโอเมนเนาะ ล่างล่างเยอะจังเยอะจุ้ยเยอะจัด ล่างเยอะจัดระบักคำมาซอยแล้วมาซอยแล้วครับ อย่าเห็ดหมูคอย โอ้ยหลายอีหลี หลายอีหลีปึ๊บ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 เกือบตายครับเกือบตายอุ้ยมันบินแล้วครับ เพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ยเพื่อนเรา <laughs> เพื่อนเราไปไหนหมดอ่ะโอเค เป็นการ fight ที่อีมาลุงตุงดังแต่ไม่มีใครตายนี่ฮะกลับไปฟาร์มดีกว่าเนาะพอไงเนาะโอเค Broken Spear ก็ต้องออกมาอยู่นะฮะโดน nerf นะครับผมสำหรับ Broken Spear นะฮะ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยคือเลเวลสิบห้าใช่ปะเลเวลสิบห้าเราจะได้เจาะเกราะที่หนึ่งร้อยสิบใช่ปะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันบวกแค่แปดต่อเลเวลนะฮะซึ่งรวมๆแล้วก็ในเลเวลสิบห้าเราจะได้เจาะเกราะแค่แปดสิบแปดนะครับผมเท่าเจาะเกราะเวทเนาะ <laughs> เท่าเท่า item เจาะเกราะเวทเอ่อ อะไรนะจำชื่อไม่ได้เออโอเคไล่ออกไปฮะ โดดหนีซะงั้นโดดหนีด้วย flicker เลยโอเคก็ทำให้ assassin เนี่ยล้วงล้วงตัวบางยากขึ้นนะท่านผู้ชม damage หายไปเยอะมากนะ โอเคเจาะเกราะหายไปยี่สิบหน่วยนี่เยอะอยู่นะท่านผู้ชม <laughs> เออตัวบางๆนี่บางทีนี่เสี้ยววิที่เราสามารถที่แบบหักลบเกราะเขาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเขาค่อยจะตายเนี่ยบางทีก็มันเหลือติ้งนึงนะฮะโอเคแต่ไม่เป็นไรเนาะ ได้อยู่นะโอเมนจึ๊บ เสียบ ulti สวยสวยโอ้โห ไม่งามนะช็อตนี้ไม่งามไม่งามอุ้ยมาเยอะมาก มาเยอะมาก อุ้ยอุ้ยคีร่าหายตัวช่วยเพื่อนก่อนอยู่ไหน เจ้าโอ้โหลงล่างเจ้าโอ้โหรับหอกให้เจ้าปะฮือ นี่ไงดีแหละครับผมโดดโดดใส่เลย <laughs> ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่านช็อตนี้ ไม่ต้องย่านแล้วครับบังคับเฮ้ยจุ๊บปั๊บโอเคดีเลียเก็บไปรัวๆลุยเลยไม่ต้องกลัวผมเวลนำผมเวลนำ เฮ้ยจึ๊บฝากด้วย ก็แค่นั้น เออ มันก็ซ้ำนั้น <laughs> โอ้ยทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวยืนแทงให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะ คอมโบง่ายๆ แต่แฝงไปด้วยความอันตรายนะครับผมสำหรับเซฟิสนะ เซฟิสจะเก่งก็ต่อเมื่อโดดโดนนะครับผม เป็นเรียกได้ว่าเป็นปอลอไว้เลยนะ <laughs> เป็นหมายเหตุจะเล่นเก่งก็คือต้องโดดให้โดนทุกช็อตเออ ถ้าโดดโดนทุกช็อตคือแล้ว snowball ได้ตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยคือบอกเลยว่าโคตรได้เปรียบนะครับ โอเคได้ dark มาแล้วฮะฟาร์มไปครับผม ไม่ต้องกลับก็ได้เนาะเรามี buff dark อยู่แป๊บหนึ่งนะเพื่อนขอ buff ฟ้าก่อนนะชืบปั๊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 บโอเค ต้องมี buff ฟ้านะครับผมอารมณ์เหมือนนาครอสเลยนะฮะอุ้ยใครไปทำอะไรตรงนั้นอุ้ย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 โอ้โหหนึ่งห้า โอ้โหสุดยอดถ้ารอดมาได้ สุดยอดถ้ารอดมาได้ไม่รอดนะครับผม <laughs> ผมฆ่าโอเมนได้ปะอยากลองวะ อืมตับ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  จึ๊บ ผมว่ามันไม่น่าตายเนาะโอ้โหขังเรียบร้อยครับผม โอเคเออสลิมโอ้ยคันโอ้ยโอ้ยเกมนำพูดอะไรก็แบบดูหมั่นไส้ไปหมดเลยเนาะเราจะบอกว่าโอ้ยสลิมคันจังเลยนี่มันนี่มันหอกหรือไม้จิ้มฟันนะครับผมก็โอ้โหเป็นคำพูดที่โคตรน่าหมั่นไส้ นี่หัวเหลืองเหรอ ลุยหน่อยเพื่อนอยู่ไหนหมด นี่แทงให้แล้วไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยผมถึกมากเกมนำเกมนำ <laughs> โอเค จบได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห creep อย่างไกลเลยฮะ รอ creep ก่อนนะรอ creep ก่อนโอเมนโอ้โหเหลือแต่ตัวถึกๆเหลือแต่ตัวบักถึกบักถึกๆมากๆโดดมาแล้วก็โดดสวนสิครับรออะไรล่ะครับพี่ไปจบครับผมปึ๊บอุ้ย อุ้ยฆ่าก่อนอุ้ยมันลงอยากจะหือสวยอยู่โอเคเอาอีกรอบเออหายไปกับสายลมครับผม Dirak กลางโลกแล้วฮะกลางโลกแล้วครับ creep ก็หมดว่ะ creep หมดเอาป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลางชืบ ปึ๊บหูเคลียร์ creep เขาเคลียร์ creep ไปแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรอยู่ดี เดี๋ยวจะโอ้โหไม่ถึงตึ๊ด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 ยังได้อยู่ค่าด้วย skill หนึ่งก็ได้เลยโอ้โหลีเลียน่าเอาไปอีกแล้ว <laughs> ลีเลีย ลีเลียชึบเออ เออเรียบร้อย ลีเลียนี่กินรัวๆ ผมฆ่า Dirak ได้ปะเนี่ยอยากลองว่ะ สุดยอดเลยสุดยอดอีหลีโอเคฝากเพื่อนจบด้วยนะครับผม <laughs> ได้หรือโอ้โหไม่ได้ ผมดูทรงแล้วไม่น่าได้เดี๋ยวนะป้อมเหลือ ติ้งเดียว <laughs> โอเคโอเคนะครับผมไปลอยเลยก็น่าจะได้มั้งเนี่ยไม่รู้สิ เซฟิสมี damage พอที่จะเข้าไปตีเพียวๆแตกได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวถ้าได้ดาบแดงก็น่าจะได้อยู่นะฮะแต่ว่าเขาก็น่าจะไม่ให้เราทำง่ายๆหรอกนะฮะมี Dirak ด้วยนะครับผมน่าจะกัน creep ได้อยู่ งั้นคองครับผมถอยนะถอยนะถอยนะ ถอยนะถอยก่อนถอยก่อนตัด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 คองก่อนคองก่อนคองต้องมาคองต้องมา Dark Slayer บอกว่าเอ้ยบักหำกูบ่เป็นคองกูเป็นปีศาจแห่งความมืด Dark Slayer ผู้สังหารแห่งความมืดมึงมัดเอิญกูว่าคองว่าครึ่งยังนี่ <laughs> ติดปากนะท่านผู้ชมใครเล่น RoV มาตั้งแต่ยุคแรกๆนี่ก็จะชอบเรียก Dark ว่าคองนะครับเพราะเมื่อก่อนเป็นคิงคองนะฮะมาลุยไม่ผิดนะครับผมอ่าคนเรียกว่าคองก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามันก็ติดปากมาโอเค ขึ้นยังไงดีเอ่ยขึ้นยังไงดีเอ่ยตอนนี้ผมถึกมากพอที่จะยืนได้นะ ตรงข้ามไม่มีตัว burst เฮ้ยอย่าให้ขึ้นเออเครื่องตกเครื่องตกเครื่องตกครับ เครื่องตกครับนี่แน่ ปั๊บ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 ยืนอยู่ยืนอยู่โอ้โหยืนอย่างแท้งยืนอย่างแท้ง ยืนอย่างแท้งสี่เนี่ยจะตายเติบเติบตายแล้วเติบเติบกูก็จะตายครับเออไปแล้วเราประคำลากอน <laughs> ฝากด้วยยิงมันเออตายง่ายมากครับผมที่แรกบ๊ายบายครับผมจบเกมแบบ easy มากๆ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะการที่เราจะ snowball ได้ง่ายๆนะครับผมนี่จากความเห็นที่ผมเป็น main เซฟิสเลยนะก็คือ เราต้องโดดให้โดนทุกช็อต <laughs> โดดให้โดนตั้งแต่ ulti แรกในต้นเกมเลยอะคือเราออกจากป่าตอนเวลสี่ใช่ป่ะท่านผู้ชมเราจะไป gank lane ไหนเลนนึงอะคือถ้าตอนนั้นอะเรา ulti โดนแบบว่าตัวป่าหรือว่าตัว carry หรือว่าตัวไหนก็ได้ที่มันเป็นเป้าหมายที่เราต้องฆ่าแล้วเพื่อนแบบไปลุมให้ได้แล้วแบบได้ first blood มาท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตร snowball อะเซฟิส <laughs> เนี่ยแต่ถ้าเราทำแบบนั้นไม่ได้โดนเวทป่าโดนอะไรเนี่ยมันจะลำบากมากเลยครับผมสำหรับเซฟิสนะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ได้อันดับสองมานะเมื่อกี้ รวยสวยสวยอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรต่อไปหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ ทรงผมโคตรเท่เลย <laughs> ผมยังไม่ได้สระไปแล้วครับบ๊ายบาย